เมื่อภาพยนตร์เรื่องหลานม่าจากประเทศไทยได้เข้าฉายที่ประเทศลาว นี่จึงได้สร้างความประทับใจอย่างล้นหลามให้กับผู้ชมชาวลาวหลายคน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ทำเอาชาวลาวหลายคนน้ำตาตก ชาวลาวบางท่านไม่คาดคิดมาก่อนว่าหนังไทยเรื่องนี้จะดูสนุก และเต็มไปด้วยความผูกพันของครอบครัว ชาวลาวที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพยนตร์เรื่องหลานม่าได้เน้นถึงความสำคัญของการศึกษา และความกตัญญูได้อย่างลึกซึ้ง นี่ไม่ใช่เพียงแค่เนื้อเรื่องที่น่าติดตาม และหนังเรื่องนี้ยังมีความสนุกสนานอีกมากมาย ที่ยังสามารถสื่อสารความรู้สึกอันลึกซึ้งภาพยนตร์เรื่องนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้ชมได้อย่างเต็มที่ และในส่วนของความคิดเห็นก็ได้มีชาวลาวท่านหนึ่ง โดยเขาได้มีความประทับใจเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องหลานม่าเป็นอย่างมาก โดยเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ดูสนุกมาก และมีความลึกซึ้งอันมีค่า แม้ว่าเขาเป็นชาวลาวแต่เขาก็ไม่คิดเลยว่าคนไทยจะสามารถสร้างภาพยนตร์ที่ดีขนาดนี้ขึ้นมาได้ เมื่อถามถึงความสนุกสนานของภาพยนตร์ชาวลาวนั้นกล่าวว่า ผมเพลิดเพลินกับการติดตามเรื่องราวของหลานม่า ซึ่งหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความกตัญญูและการเสียสละของความรักในครอบครัว ภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้ผมมองเห็นคุณค่าด้านลึกซึ้งของชีวิต และคุณค่าความสำคัญของความรักในครอบครัวอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามภาพยนตร์เรื่องหลานม่าทำให้ผมเปลี่ยนความเชื่อนั้นไป โดยผมคิดว่าความลึกซึ้งและความสนุกสนานของภาพยนตร์เรื่องหลานม่า ควรที่จะได้รับการยอมรับอย่างสูงจากชาวลาว ซึ่งนี่จะกลายเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำให้ผู้ชมประทับใจและคิดถึงอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน ครับผมและหลังจากบทความคิดเห็นของชาวลาวท่านนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าชาวอาเซียนพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ถ้าคนลาวพลาดการดูหนังเรื่องนี้แล้ว ก็ต้องดูหนังก๊อปปี้ของเขมรที่ชื่อว่าหลานเหม็นต่อไปเด้อ ความคิดเห็นท่านต่อไป ค่าตั๋วหนังแพงและหนังเรื่องนี้เป็นเหมือนการเล่าเรื่องครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน หนังเรื่องนี้ได้เล่าถึงความสัมพันธ์ของคนในแต่ละรุ่น ถ้าไม่ได้มีเชื้อจีน หรือมีชีวิตคล้ายกัน คุณก็อาจจะไม่รู้สึกและไม่เข้าใจก็เหมือนหนังเรื่องสัปเหร่อถ้าคนไทยคนอินโดคนมาเลเซียจะน้ำตาท่วมก็ไม่แปลกเพราะมันอิน และนี่ทำให้ผมคิดถึงคนที่บ้านขึ้นมาเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป พี่น้องชาวลาวอย่าลืมกลับบ้านไปเยี่ยมผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านเกิด ในขณะที่เรายังมีโอกาสพบกับพวกท่านได้นะ ความคิดเห็นท่านต่อไป เหลือประเทศเดียวที่ผมรอดูว่าจะเป็นยังไง เพราะพวกเขาประกาศแบนหนังไทยในโซเชียลอยากรู้จริงๆว่าพวกเขาจะออกมารูปแบบไหน ความคิดเห็นท่านต่อไป ไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าหนังหลานม่าจะเป็นที่สนใจของผู้คนได้มากขนาดนี้ ยิ่งรู้ว่าหลายประเทศก็อยากดูมันขนลุกมันตื้นตันใจกับหนังเรื่องนี้มาก แต่อย่างว่าแหละหนังดีก็ย่อมมีแต่คนอยากดู แล้วข้างบ้านละว่าไงจะก๊อปหรือจะไปสร้างเองดูกันเองในประเทศ หรือจะเอาหนังเรื่องนี้เข้าไปฉายดู แต่แนะนำว่าเอาหนังเรื่องนี้ไปฉายในบ้านจะดูดีกว่านะ เพราะถ้าก๊อปหนังเรื่องนี้ก็จะเจอลิขสิทธิ์ และจะเจอทั้งการถ่ายทำตลอดจนเทคนิคอื่นๆ หรือแม้กระทั่งตัวนักแสดงเองที่คุณอาจจะทำออกมาได้ไม่ดีพอ ความคิดเห็นท่านต่อไป จริงๆ แล้วคนลาวไม่มีอารมณ์ร่วมกับหนังหลายมาก เพราะคนลาวไม่มีคนลาวเชื้อสายจีนทำให้คนลาวไม่เข้าใจชีวิตของคนไทยเชื้อสายจีนในหนัง ที่ฝั่งประเทศอินโดมาเลสิงคโปร์มีคนเชื้อสายผสมจีน หรือสังคมคนจีนเยอะพอสมควร นี่ทำให้เข้าถึงอรรถรสรายละเอียดของหนังได้ง่ายนี่อาจจะเชื่อมโยงกับตัวเองได้ดี ส่วนทางฝั่งลาวกัมพูชาไม่รู้มีชุมชนจีน หรือเชื้อสายผสมจีนมากแค่ไหน บางทีการเข้าถึงอรรถรสรายละเอียดของหนังเรื่องนี้อาจจะไม่มากเท่าเรื่องสัปเหร่อที่เรื่องนั้นเป็นสังคมวัฒนธรรมอีสานที่ใกล้เคียงกับลาวมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไป หลายสิบปีมาแล้วไม่เคยคิดถึงอาม่าเลยพอแค่เห็นภาพยนตร์ตัวอย่างของเรื่องหลานม่า ผมมองเห็นภาพในอดีตเห็นภาพหญิงชราร่างเล็กชาวจีนทำผมมวยนุ่งกางเกงผ้าแพรสีดำเสื้อสีฟ้าอ่อน และเขาเดินหลังข้อมือถือขนมเอามาให้หลานทุกวันเสาร์ ท่านทำเป็นประจำจนกระทั่งท่านเสียชีวิตตอนนั้นผมยังเด็กมาก ปัจจุบันกำลังถึงวัยจะลาโลกนี้ต้องขอบคุณผู้สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ทำให้ผมรื้อฟื้นความจำอาม่าผมได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป สื่อบันเทิงไทยยืนหนึ่งในอาเซียนอยู่แล้ว และไม่ใช่แค่อาเซียนแล้ว แต่เกาหลีญี่ปุ่นที่ชาตินิยมก็คลั่งดาราไทยมากดาราไทยไปเยือนคือสนามบินแตกเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป วัฒนธรรมสเปนและอเมริกาใต้จะผูกพันเป็นครอบครัว ขนาดชื่อผู้ชายจะมีชื่อพ่อเป็นชื่อกลางผู้หญิงจะมีชื่อแม่เป็นชื่อกลางหนังขายได้แน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไป ทั่วโลกดูหนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่เสียน้ำตา แต่แปลกมีอยู่ประเทศหนึ่งคิดว่าถ้าดูแล้วจะหัวเราะจนน้ำตาแตก เพราะเรื่องความกตัญญูไม่รู้เรื่องเลยประเทศที่ว่านี้ประเทศอะไรเอ่ย ความคิดเห็นท่านต่อไป ดิฉันอยู่ยุโรปก็ได้ข่าวต่างๆของไทย รวมทั้งข่าวภาพยนตร์ไทยก็จากทางเน็ต ฉันชอบที่คุณเคราะห์ภาพยนตร์อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา ในมิติที่ลึกและรู้จริงในเรื่องของหนังเรื่องนั้นๆ ขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังแม้ไม่ได้ดูก็ทำให้รู้สึกดีและดีใจที่ได้รู้ว่า คนไทยมีฝีมือในการทำภาพยนตร์ได้ออกมายอดเยี่ยม ความคิดเห็นท่านต่อไป เป็นหนังที่ดีมากๆครับ หากใครดูแล้ว ไม่หลั่งน้ำตาแสดงว่าไม่ใช่จิตแข็งนัก แต่ว่าผิดปกติทางด้านจิต เพราะเขาสร้างมาเพื่อให้คนได้ผ่อนคลายความเครียด เนื่องจากคนส่วนมากในยุคนี้จะมีความเครียดสูง และไม่ได้ระบายออก การได้หลั่งน้ำตาจำนวนมากๆ แต่ไม่ได้เกิดจากการเสียใจ แต่มันเกิดจากความรักความอบอุ่นทำให้มีน้ำตาเขาเรียกมันว่าสารแห่งความสุข ความคิดเห็นท่านต่อไป ตอนแรกก็เข้าไปเพื่อจะปิดหนังเหมือนกัน พอไปได้สักครึ่งเรื่องเราโดนดึงกับหนังไปแล้ว เพราะรู้สึกว่าคนละครเหมือนเราเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป หลานม่าสนุกมากซึ้งมากผมน้ำตาไหลเลย คนในโรงหนังร้องไห้กันเยอะมาก แถมคนดูเยอะมากๆด้วยครับ เรื่องนี้สนุกถึงขั้นที่ว่าจะได้700 ล้านแบบสัปเหร่อก็ไม่แปลกเลยครับ อย่าลืมไปรับชมกันที่โรงภาพยนตร์กันเยอะๆนะครับผม ความคิดเห็นท่านต่อไป ดูแล้วเหมือนฉายภาพชีวิตตัวเองตอนที่ยายผมป่วยเลยครับ ยิ่งฉากที่หมอบอกว่าม่าร่างกายไม่ตอบสนองยาและแม่พระเอก นั่งร้องไห้ข้างๆอาม่าที่นั่งบนรถเข็น เมื่อฉายภาพตัวเองกับป้าที่ตอนพายายไปโรงพยาบาลเลยผมนี่น้ำตาไหลเลย ความคิดเห็นท่านต่อไป อาม่าช่างน่าสงสารอาม่าแกก็แค่คนแก่คนหนึ่งที่เหงา และอยากอยู่ใกล้ลูกหลาน เราดูและได้ฟังก็อดคิดถึงคุณแม่ที่บ้านไม่เลย พอเรากลับไปบ้านแม่ก็จะมานอนกับเราคุยกับเราเรารู้สึกได้ว่าแม่คงคิดถึงและรักเรามาก ถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปอยู่ใกล้ๆคอยดูแลท่านแต่ด้วยภาระหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบ เราได้แต่พยายามทำวันนี้ให้ดีที่สุดดูแลท่านเท่าที่จะทำได้ เราได้บอกรักและคิดถึงท่านทุกครั้งที่โทรหา เรารอชมตอนต่อไปอยู่นะขอให้หนังดีๆแบบนี้เฮงๆปังๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป ชีวิตจริงที่บางครั้งขนบธรรมเนียมประเพณีมีอิทธิพลเหนือกว่าจิตใจ ซึ่งบุคคลที่บกพร่องผิดเพี้ยนจากวัตถุประสงค์ของขนบทำให้เกิดความห่างเหินและทิ้งขนบในที่สุด ดังนั้นจะนับถือหรือศรัทธาอะไรก็ควรใช้ปัญญาประกอบถึงเหตุผลวัตถุประสงค์ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไป ดูมาแล้วคิดถึงตัวเองที่ไม่มีลูกหลานเหมือนอาม่า ยังไม่รู้ว่าถึงเวลาเจ็บป่วยจริงๆ จะมีใครมาดูแลอย่าง MV หรือไม่ ความคิดเห็นท่านต่อไป หนังมันมีความสนุกตรงที่มันส่งผลต่อแต่ละคนไม่เหมือนกัน ตามแต่ประสบการณ์ที่แต่ละคนมีสำหรับผมซีนที่ส่งผลที่สุดคือซีน ที่อาม่ารู้ว่าเอ็มโพสต์ขายบ้าน แต่เดินเข้ามาพูดกับเอ็มเรื่องลูกทับทิม แสดงให้รู้ว่าแกรักหลานขนาดไหน ความคิดเห็นท่านต่อไป แกล้งคุณย่าอยู่เสมอก็เหมือนกับพฤติกรรมของน้องชายของฉัน ที่มีต่อยายของฉันทุกประการ นี่มันช่างน่ารักและสนุกสนานทำให้ฉันคิดถึงช่วงเวลาที่เธอยังอยู่ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวลาว และชาวอาเซียนนะครับ และทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปใน EP นี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ